รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการต่อไปนี้มีบริการเสียงบรรยายภาพ และคำบรรยายแทนเสียง ท่านสามารถเลือกรับชมได้จากเครื่องรับโทรทัศน์หรือกล่องรับสัญญาณดิจิตอลทีวี
ตอนแคะแคะเกาเกาขยี้ขยี้ คุณแม่จะไปไหนคะ
ไปซื้อของที่ร้านค้าใกล้ๆบ้านนี่เองจ้าน้ำตาลน้ำปลาซอสที่บ้านเราอ่ะจะหมดแล้วแม่เลยต้องออกไปซื้อเตรียมไว้ทำกับข้าวเย็นนี้จ้า
ให้หนูไปด้วยนะ หนูช่วยถือของก็ได้ค่ะ
อ่ะๆได้ค่ะแต่อย่าลืมทุกครั้งที่ออกจากบ้านต้องทำยังไงบ้าง
ใส่หน้ากากตลอดเวลา รักษาระยะห่าง ไม่ใช้มือจับสิ่งของระหว่างทาง แล้วก็ เอ่อ
พกเจลล้างมือไงคะ
ใช่ค่ะ พกเจลล้างมือ
นี่ไงแม่เตรียมไว้แล้ว
ให้มาลิถือนะคะ
ได้จ้าใส่หน้ากากแล้วไปกันเลยค่ะ
ค่ะ
มะลิน่ารักมากเลยนะวันนี้ไม่ร้องขอซื้อของเล่นไม่เอามือจับหน้ากากไม่ถอดหน้ากากไม่เดินหายไปจากแม่ด้วยดีจังเลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
จับมือกันไหม
<laughs> มือหนูถือของอยู่ค่ะคุณแม่
จ้างั้นเดินชิดข้างทางอย่าออกไปที่ถนนนะระวังรถที่แล่นมาด้วยล่ะ
ค่ะ
<gasps> มะลิ
โอ้ย
เป็นแผลนิดนึงเดี๋ยวกลับไปบ้านไปล้างแผลนะคะไหนดูมือซิแบมือให้แม่ดูหน่อยว่ามีแผลไหม โห หกล้มยังรับอมยิ้มไว้ได้เก่งมากเลยแต่มือเลอะนะคะห้ามเอามือจับหน้าจับตานะ
ค่ะ แต่หนูคันตาค่ะ
อย่ามะลิ
หนูคันนะคุณแม่ คัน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 
อย่าใช้มือขยี้ตานะคะมือหนูเลอะมากเลย อย่ามะลิ อย่า
ก็คันนะคะฮัดชิว เปียกหมดเลย
ไม่เป็นไรจ้าเดี๋ยวก็ซักแล้ว
แต่มาลิคันนะค่ะคันนะแม่ โอ้ย
ฮ่ามะลิ รอกลับถึงบ้านก่อนไปล้างมือแล้วค่อยเกาได้ไหมคะ
แต่คุณแม่คะมาลิอยากเกาตรงแผลค่ะ คันยุบยิบอะคุณแม่
อย่าเกาที่แผล อดทนไว้ค่ะลูก
เดี๋ยวเอาไปซักก็จะสะอาดเหมือนเดิมใช่ไหมคะคุณแม่
แค่ผ้าเช็ดหน้าเลอะเทอะแค่นี้ไม่เป็นไรหรอกดีกว่ามะลิเกาตรงโน้นขยี้ตรงนี้แล้วก็ติดเชื้อโรคขึ้นมาแย่กว่าเยอะเลยนะ
หนูไม่เข้าใจอ่ะแค่เกาแค่ขยี้ทำไมถึงติดเชื้อโรคได้ล่ะคะติดโควิด สิบเก้า ได้ด้วยเหรอคะ
เราไม่ได้ป้องกันตัวเองจากโควิดเท่านั้นนะคะ มือที่เราใช้ขยี้ตาถ้ามีเชื้อโรคติดอยู่ก็จะติดที่ตาทำให้เกิดโรคต่างๆได้เช่นโรคตาแดงโรคที่ติดต่อจากการเกาถ้ามือเรามีเชื้อโรคนั้นอยู่ ก็มีโรคกลากเกลื้อนแล้วหนูก็เป็นแผลด้วยเชื้อโรคจากมือเข้าสู่ร่างกายได้เลยนะคะ
งั้นเราห้ามเกาห้ามขยี้ตาเลยเหรอคะ
ไม่ถึงขนาดนั้นค่ะแค่ดูแลรักษาความสะอาดของมือที่จะเกาที่จะขยี้เช่นล้างมือก่อนใช้ผ้าเช็ดหน้าหรือว่ากระดาษทิชชู่เช็ดเช็ดเกาๆแทนนิ้วมือและเล็บ
แล้วถ้าไม่มีผ้าเช็ดหน้าไม่มีทิชชู่ล่ะคะ
แขนเสื้อไงคะ
แล้วถ้าเสื้อไม่มีแขนล่ะคะ
อืมจะยกชายเสื้อก็ไม่ได้เนาะโป๊แย่เลยอ่ะ
ใช้คอเสื้อได้ไหมคะคุณแม่
ได้จ้ะแต่รีบกลับบ้านไปล้างมือล้างหน้าล้างแผลล้างแขนล้างขากันดีกว่าอีกนิดเดียวจะถึงบ้านแล้ว
โห ล้างเยอะขนาดนี้อาบน้ำเลยได้ไหมคะ
ได้เลย
เล่นในกะละมังใบใหญ่ได้ไหมคะ
ได้สิจ๊ะ ไป รีบกลับบ้านกัน
ไปไปไปรีบกลับบ้านกัน
การใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาช่วยป้องกันการเอามือเข้าปากแคะขี้มูกได้อย่าลืมรักษาความสะอาดของมือตลอดเวลาเพื่อป้องกันเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายจากการขยี้ตาแคะจมูกแกะแผลและเกาตามร่างกายนะคะ